เพาเวอร์แอมป์ ขับ สิบแปด นิ้วข้างละ สาม ดอก ราคาไม่ถึง หมื่น บาท หมื่น บาทมีทอนครับ มีป้องกันสายช็อตด้วย ขนาดแท่น หนึ่งจุดห้า ยู ลึก สิบหก นิ้ว สเปคแจ่มๆเลย สวยงามครับ ตัวนี้เป็น Class D นะครับ Class D switching หนึ่ง ยู นะครับ พัดลมระบายอากาศ หก ตัวนะครับ ขนาดแท่น หนึ่งจุดห้า ยู ลึก สิบหก นิ้ว Class D เป็นรุ่น สองพัน เอส นะครับ มีป้องกันสายช็อตนะครับ รองรับ สอง โอห์มได้นะครับ เสียงกลางนะครับ รองรับ สอง โอห์ม เสียงกลางได้ แต่ว่าถ้าเบสก็แนะนำที่ สองจุดหก โอห์ม หรือข้างละ สาม ดอกนะครับ ข้างละ สองถึงสาม ดอกได้นะครับ เบสนะครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ขนาดแท่นก็เบาๆเลยกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักรวมๆประมาณ สิบ สิบ โลหน่อยๆนะครับ ก็กำลังเหมาะนะครับ ถ้าอยากได้ก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หก สี่ หก สาม ศูนย์ นะครับ ช่างก๊อฟนะครับ ก็อันนี้เป็นรุ่น สี่พัน นะครับ รุ่น ดี สี่พัน ตัวนี้ก็มาแบบน่ารักน่ารักเละๆมินิมอลนะครับ ความแรงก็พอประมาณนะครับ กำลังวัตต์ก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน วัตต์ ข้างละ สองพัน วัตต์ สอง โอห์มนะครับ ก็ Class D ก็เป็น MOSFET สี่เจ็ดหกแปด นะครับส่วน MOSFET switching ก็จะเป็น MOSFET สี่หกศูนย์ นะครับ balance input ก็เป็นรุ่น บี แอล พี สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ G-Tech Power นะครับ แรงๆเลยนะครับ โอเค ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หก สี่ หก สาม ศูนย์ ครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป